ฮ่าไม่จริง โซเฟียจะสารภาพรักกับฮันนี่ไม่ได้ ฉันชอบฮันนี่มาก ยังไงฉันจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้ โซเฟีย แกดูดีแน่ มาแย่งคนที่ฉันชอบ
ฮ่า จะว่าไปห้างที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใหญ่มากเลย ฉันเดินจนปวดขาแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม เออ นี่ นิ้วไปส่งฉันเข้าห้องน้ำด้วย
อืม ได้สิ
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกฉันไปรอที่คาเฟ่นะ
เคจ้า
เอ้า ไม่ไปเข้าห้องน้ำล่ะ
ฉันไม่ได้จะมาเข้าห้องน้ำ
เราเรียกมาเพื่อ
ฉันก็แค่จะบอกกับเธอว่า ฉันไม่อยากให้โซเฟีย ไปขอฮันนี่เป็นแฟน
เอ้า แต่เธอก็รู้นี่ว่าโซเฟียชอบฮันนี่ แล้วเขาสองคนก็สนิทสนมกันมาก่อนที่จะมาเจอพวกเราอีก เธอก็รู้ว่าโซเฟียชอบฮันนี่ แล้วทำไมเธอยังจะไปแย่ง
ฉันก็ชอบฮันนี่ เธอก็รู้
แต่ว่าโซเฟียชอบฮันนี่ก่อนเธออีกนะ เธอจะแอบชอบคนคนเดียวกันไม่ได้นะ ไปชอบคนอื่นก็ได้ ให้โซเฟียเขาขอฮันนี่เป็นแฟนไปเถอะ
ฉันไม่มีวันยอมมัน